มันจะดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถรู้ชื่อคนที่คุณจะบุกอ,อัดเป็ดน้อยได้ในอนาคตเมื่อชายคนหนึ่งได้รับอีเมลที่มีลิสายชื่อผู้หญิงกว่า101คนซึ่งมันบังเอิญมากที่ลำดับที่1นึถึงยีนั้นเขาเคยจัดนัดกระชับมิตรกับพวกเธอมาแล้วและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นภารกิจจัดนัดกระชับมิตรกับสาวๆตามลิสไลมันจะดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถรู้ชื่อคนที่คุณจะบุกอัดเป็ดน้อยได้ในอนาคตเมื่อชายคนหนึ่งได้รับอีเมลที่มีลิสายชื่อผู้หญิงกว่า101คน มากที่ลำดับที่1นึถึงยีนั้นเขาเคยจัดนัดกระชับม,มิตรกับพวกเธอมาแล้วและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นภารกิจจัดนัดกระชับม,มิตรกับสาวๆตามลิสต์รายชื่อของคนที่ภายในห้องโถงสีขาวณนะศูนย์บัญชาการคาทานายด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่3คนได้แก่อัลฟาซึ่งเป็นหัวหน้าแล้วก็มีเบต้ากับเฟตเป็นผู้ช่วยพวกเขาได้ทําการแรนดอมคําทํานายจากเครื่องคอมพิวเตอร์และส่งอีเมลไปให้กับเจ้าตัวแต่มีอยู่ที่คําทํานายนั้นต่างออกไปจากเพื่อนนั่นก็คือลอเดอร์ลิก แต่ละคนได้คำทำนายระบุวันตายแต่ของลอเดอริกนั้นมาเป็นลิสต์รายชื่อสาวๆ101คนไทยีเลขาของลอเดอริกก็ได้อ่านอีเมลไม่ระบุผู้ส่งให้เขาฟังซึ่งพออ่านชื่อสาวคนแรกจบลอเดอริกก็จําได้ทันทีวา่าเงินคือสาวคนแรกที่เขาดื้อๆ,ๆ,ๆดื่มด้วยพอไล่มาเรื่อยๆก็พบว่า1-29ถึงคนนั้นเขาเคยจัดนัดก,กับชมิดและฟิโอนาะคู่มั่นของเขาก็คือคนที่29เลอเดอริกไม่รอช้าสั่งให้เลขาปินรายชื่อทั้งหมดให้กับเขาลอเดอริกนั่งไล่ ดูลิรายชื่อด้วยความตั้งใจแต่ทันใดนั้นเขาก็ถูกเพื่อนร่วมงานมาลักพาตัวไปปาร์ตี้สละโสดทาเอาเขาตั้งตัวแทบไม่ทันซึ่งภายในงานเพื่อนๆก็ได้จ้างสาวเต้นระบำมาให้กับรอดเดอร์เลกโดยเฉพาะพอถึงช่วงสุดท้ายของงานปาร์ตี้เพื่อนๆก็จับเขาและสาวเต้นระบำขังไว้ในห้องสองต่อสองเพื่อให้ทั้งคู่ดื้อๆดื่มกันแต่รอดเดอร์เลกไม่อยากนอกใจคู่มันก็เลยขอให้สาวคนนั้นช่วยแกล้งร้องครวญครางเพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่แอบฟังอยู่เข้าใจว่าพวกเขากําลังดื้อๆดื่มกันจริงๆ พอคุยกันไปคุยกันมาก็ทําให้รอเดอร์ลิกได้รู้ว่าสาวคนนี้คือสาวที่อยู่ในลิ์หมายเลข30เขาตกใจมากเพราะว่าคําทํานายมันแม่นมากและสุดท้ายทั้งสองก็ได้ดือด้อดือด้อดือดอด่มกันในขณะที่รอเดอร์ลกเดินกลับบ้านเขาก็คุ้นคิดถึงคําทํานายของลิทลายชื่อแล้วก็บังเอิญไปเจอกับร้านขายหนังสือนิตยาสารสาวเซ็กซี่แล้วคนขายก็กําลังอ่านหนังสือเล่มที่มีสาวผมบอนที่ชื่อซินเทียโรดขึ้นปกอยู่ซึ่งเป็นสาวหมายเลข31ของเขาหลังจากรอเดอร์ลิกกลับไปแล้วทันในนั้นเดดเนลก็ ได้มาหลอกล่อชวนชายขายนิตยาสารไปจัดนกกระชับมิตรซึ่งเดดเนลเธอเป็นหญิงสาวที่ร้ายกาจเธอมักจะชอบแก้แค้นผู้ชายที่เห็นผู้หญิงเป็นเครื่องระบายอารมณ์โดยการวางยาให้อยู่ในอาการโคมา่าซึ่งเธอก็เป็นคนที่ตำรวจกำลังตามหาตัวทำให้เธอต้องเปลี่ยนการแต่งตัวรวมถึงเปลี่ยนวิกผมไปเรื่อยๆและแน่นอนคนขายนิตยาสารก็ไม่อาจาปฏิเสธได้ลงเขาเรีบปิดหลานแล้วก็ตามเธอไปที่โรงแรมทันทีวันต่อมาลอเดริกได้ขอคู่มือนสาวยกเลิกงานแต่งงานฟิโอน่าก็เสียใจ แต่เธอก็ไม่ยอมยกเลิกงานแต่งงานเด็ดขาดจากนั้นรอดเดลิกก็ไปดักรอเจอซินเทียโรสที่สำนักพิมพ์แต่เว่าโดยความที่เธอหดมากมีผู้ชายมากมายมาต่อแถวรอขอไลน์เซ็นเธอรอดเดลิกจึงเดินกลับมาที่รถทันในนั้นซินเทียก็วิ่งหนีฝูงชนมาหาเขาและขอให้เขาพาเธอหนีไปในตอนนี้รอดเดลิกก็เริ่มเชื่อแล้วว่าคำทำนายนั้นจะเป็นจริงแล้วก็ไม่ต้องพยายามอะไรสถานการณ์ก็จะพาเธอมาหาเขาเองในขณะเดียวกันเบต้าก็ได้มาคอยสังเกตการตามดูรอดเดลิก เพื่อคอยช่วยเหลือเขาในยามฉุกเฉินแล้วซินเทียก็ได้ชวนลอเดอริกไปค้างที่บ้านเพราะเห็นว่าลอเดอริกกำลังจะแต่งงานเลยอยากจะจัดของขวัญชุดใหญ่ไฟกับพิบพให้กับเขาในขณะที่ทานมื้อเย็นก็มีเสียงคนแก่ไอคอกคกแคกแคกดังมากซึ่งซินเทียก็บอกว่าคุณย่าของเธอป่วยหนักมากอายแบบนี้ทั้งคืนหลังจากนั้นลอเดอริกก็เตรียมตัวรอพระเดชสือกับซินเทียด้วยความตื่นเต้นและซินเทียก็ได้บอกให้เขารอ3นาทีแล้วให้ตามมาหาเธอที่ห้องพอครบ3นาทีลอเดอริกก็เข้าไป ในห้องซึ่งมันมืดมากจนมองไม่เห็นอะไรแต่นั่นก็ไม่เกินความสามารถของเขาเขาจัดการดือด้อดๆดืดดด่มโดยไม่ถามอะไรและทันใดน,นั้นพ่อของสินเทียก็เข้ามาในห้องรอเดริกตกใจมากเขารีบย่อออกมาจากห้องทันทีก่อนที่จะโดนคุณพ่อจับได้ในเช้าวันต่อมารอเดริกก็ลงมาข้างล่างด้วยอารมณ์ที่ดีมากแต่เขาก็ต้องตกใจเพราะว่าคุณย่าได้เสียชีวิตแล้วซึ่งคุณย่าก็เสียชีวิตด้วยใบหน้าเปื่อนยิม้มสินเทียก็ได้กระซิบถามรอเดริกว่าเมื่อคืนทาไมแม่มาหาฉันที่ห้องซึ่งรอเดริกก็ถึงกับ อึงที่เขานั้นเข้าห้องผิดเพราะคนที่เขาดือด้อดือด้อดือด่มด้วยเมื่อคืนนั้นก็คือคุณย่าของซินเทียซึ่งคุณย่าก็ชื่อซินเทียรถเหมือนกันทําเอารถดลิกิถึงกับร้องกรีดรีบขับรถกลับมาบ้านทันทีงามใส่ไหมละมึงหลังจากนั้นเขาก็ได้บอกเรื่องลิลลัยชื่อให้ฟิโอนาฟังซึ่งฟิโอนาก็รับไม่ได้เธอตัดสินใจยกเลิกงานแต่งงานพอฟิโอนาจากไปเบต้าและเฟรดก็ได้วางยาสลบรลิลลิกและพาเขามาที่ศูนย์บัญชาการคําทํานายเพื่อที่จะพูดคุยทําความเข้าใจกับคําทํานายในอีเมลซึ่งคํา นายเกี่ยวกับความตายของแต่ละคนได้ถูกส่งออกไปกว่า2 0,000ฉบับแต่ของลอเดริกก็โชคดีมากที่คำทำนายไม่ได้ระบุวันตายของเขายังเจาะจงและพวกเขาก็ได้สั่งห้ามและกึ่งคูไม่ให้ลอเดริกบอกเรื่องนี้กับใครพร้อมกับเสนอความช่วยเหลือให้กับเขาถ้าเขาต้องการพ่อกับทธิบานลอเดริก er ก็เตรียมตัวออกล่าเหยื่อต่อไปไหนไหนก็กลับมาสดอีกครั้งและเขาก็ได้เจอกับสาวหมายเลข32และทั้งคููก็ดือด้อดไดดืด่มกันลอเดริก er สามารถจัดนายกระชับม,มิตรไปถึงหมายเลข35ได้อย่างรวดเร็วและในขณะที่ เขากำลังขีดค่าลายชื่ออยู่ที่ร้านกาแฟ ى. ท่านในนั้นจูเลียหมายเลข36ก็เดินเข้ามาพอดีและเธอก็เผลอทำน้ำหกใส่เป้ากางเกงของลอเดอริกและแน่นอนว่าเขาก็ได้ระเด็ศึกเธอเรียบรอ้อยในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนสิงหาเขาได้ร้านหมายเลขสาวๆคนที่29ไปถึงคนที่36จากนั้นลอเดอริก er ก็ไปดื่มที่บาร์กับพี่ชายและเขาก็บังเอิญเจอกับบ,บ๊อบหลังจากคุยกันลอเดอริก er ก็ได้รู้ว่าบ๊อบนั้นได้รับอีเมลแปลกประหลาดระบุวันที่ซึ่งเป็นวันนี้ซึ่งในอีเมลก็ไม่ได้บอกกว่ามันจะเิด ะไรขึ้นลอดเดลิกก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือคําทํานายวันตายแต่เขาก็ไม่สามารถจะบอกอะไรกับบ๊อบได้แล้วลอดเดลิกก็อาสาเลี้ยงเครื่องดื่มบอ๊อบทันใดนั้นไทซีก็ได้มาที่ผับนี้เหมือนกันเพราะเธออยากมาเจอกับคู่เลดเปียนไอดอลชื่อดังที่เธอปลืม้มพอได้ยินชื่อของสองสาวไอดอลลอดเดลิกก็รู้ได้ทันทีว่าสองสาวนั้นคือหมายเลขถัดไปของเขาทันใดนั้นสองสาวก็มองมาที่เขาสักพักก็มีพนักงานเสิร์ฟเอาคีการ์ดห้องพักมาให้ลอดเดลิกก็ไม่รอชา้ารีบขึ้นไปที่ห้องทันทีพอเข้า ไปก็พบกับสองสาวเล่นชิงช้าสวรรค์อยู่แล้วแล้วทั้ง3ก็ดื้อๆดื้อดือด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 ่มกันอย่างเร่าร้อนทางด้านของบ๊อบเดดเนลก็พยายามจะวางยาเขาโดยความที่เขานั้นกลัวมากเลยพยายามถอยห่างหนีออกไปแต่บ๊อบไม่ทันระวังเขาถอยพลาดงางหลังตกระเบียงม่องเท่งขาทีไทซีก็ได้เสนอว่าลตเดรีกควรที่จะฝังรายชื่อนิซาแล้วก็ใช้ชีวิตตามธรรมชาติโดยไม่ต้องไปสนใจรายชื่อนั้นซึ่งก่อนที่จะฝังเขาก็ได้ขอดูสามพยังแรกของถัดไปซึ่งนั้นก็คือมิรรนดาและในวันหยุ รอดเดลิกก็ไปดูฟุตบอลกับพ่อและพี่ชายซึ่งเขาก็ได้ขอให้พี่ชายช่วยเขาตามหาสาวแม่เล็กถัดไปที่ชื่อขึ้นต้นด้วยมิรันดาซึ่งชื่อก็ดันไปตรงกับดรมิรันดาที่เป็นเพื่อนร่วมงานของพี่ชายแต่พี่ชายก็สั่งห้ามน้องชายห้ามเข้าใกล้เธอเด็ดขาดในเวลาต่อมารอดเดริกก็ไปนั่งดักรอเจอดรมิรันดาที่ร้านอาหารร้านประจําของเธอดรมิรันดาก็มานั่งอยู่โต๊ะข้างๆเขาเมื่อเธอรู้ว่ารอดเดลิกแอบมองเธออยู่เธอก็เลยเดินมาเปิดขวดเบียร์ให้กับเขาและนั่นก็ทําให้้ังส ได้เริ่มทำความรู้จักกันทั้งสองมีความชอบคล้ายๆกันพวกเขาได้ลองเดทกันหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าไม่มีวี่แววว่ามิรันดาจะยอมให้เขาดื้อดื้อดื่มเลยจนกระทั่งวันหนึ่งรอดเดริกก็ไปเที่ยวผับกับมิรันดาและมิรรนดาก็บังเอิญเจอกับชายคนหนึ่งเธอก็เลยกระซิบบอกกับรอดเดริกว่าชายคนนั้นแหละเธอเคยดื้อดื้อดื่มด้วยในวันฮาโลวีนแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ที่แย่มากสําหรับเธอและนี่คือเหตุผลที่เธอยังไม่อยากจะมีอะไรกับรอดเดริกพอรอดเดริกได้ฟังเขาก็เสียใจมากเขาจึงตัดสินใจจะไม่ท และไปขุดลายชื่อที่ฝั่งดินไว้ขึ้นมาดูว่าแท word, <eres important. S 1> ้จริงแล้วมิรันดาอยู่ในลิตรลายชื่อหรือไม่เพราะดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายเลยที่มิรันดาจะยอมดื้อดื้อดื่มกับเขาเหมือนกับสาวสาวที่ผ่านมาและปรากฏว่ามิรันดาก็อยู่ในลิตรลายชื่อโรเดริกก็เลยไปที่ศูนย์บัญชการคำทำนายเพื่อหาวิธีว่าจะทำยังไงก็ได้ให้มิรันดาเป็นคนสุดท้ายที่เขาจะดื้อดื้อดื่มด้วยเพราะเขารักเธอมากซึ่งอันฟาก็บอกให้โรเดริกใจเย็นๆคำทำนายไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนายก็ ต้องเลิกกับเธออยู่ดีลอเดริก er ได้เช็คข้อความเสียงที่มิเรนดาฝากข้อความไว้ว่าอยากจะชวนเขามาฉลองคืนนี้ลอเดริก er ยิ้มดีใจมากและหันไปบอกกับอัลฟาว่าคืนนี้เขาจะบุกอัดเป็ดน้อยเธอให้ได้แล้วมาดูกันว่าความรักจะสามารถเอาชนะคําทํานายได้หรือไม่และในตอนเย็นลอเดริก er ก็ได้เตรียมจัดดินเนอร์อย่างหรูให้กับมิรันดาแต่ทว่ามิรันดาได้นัดฉลองกับเพื่อนๆที่บาร์ซึ่งเขาก็เสียใจมากที่ไม่ได้ฉลองกับมิรรนดาสองต่อสองเขาพยายามจะกอดจูบแล้วลงมิรันดา แต่เธอก็ไม่ยอมรอดเดริกก็เลยตะคอกใส่เธอพร้อมกับควงแก้วลงพื้นพอตั้งสติได้รอดเดริกก็ขอโทษพร้อมกับรีบเก็บเศษแกว้วมิรันดาตกใจและโกรธมากเธอเดินหนีออกไปแต่ทันใดนั้นเธอก็เผอเหยียบเศษแกว้วและล้มเสียหลักหัวฟาดพื้นมองเท่งขาทีรอดเดริกเสียใจมากเขากอดร่างเธอไวแนนแล้วเขาก็ไปที่โรงพยาบาลขอเวลาอยู่ส่วนตัวกับศพมิรรนดาเป็นครั้งสุดท้ายรอดเดริกไม่รอช้ามองไปที่ร่างเปื้อยของมิรรนดาแล้วก็สไลด์นอนไปด้วยพอเสร็จแล้ว เขาก็ได้เก็บสร้อยข้อเท้าของเธอไว้ดูต่างนาพ่อออกมาจากห้องคุณหมอสาวสวยก็ได้เดินเข้ามากอดปอบเขาแต่พอลอเดริกเห็นป้ายชื่อของคุณหมอว่าชื่อมิลานนาสโตนเหมือนกันลอเดริกก็ยิ้มหวานและสุดท้ายทั้งสองก็จบลงด้วยการดื้อๆดื้อดือด่มต่อจากนั้นเขาก็ได้จัดชิปพ,พักร้อนทัวร์ยุโรปพอสาวๆในลำดับต่อไปนั้นล้วนเป็นชื่อมาจากฝั่งยุโรปทางนั้นซึ่งเขาก็เก็บไปถึงหมายเลข79และพอกลับมาที่อเมริกาอเดริกก็ตามหาหมายเลข80ต่อซึ่งก็คือ ลอดเดลิกก็ค้นหาเบอร์โทรเธอในทะเบียนราษแล้วก็โทรชวนเธอมาจาัดนักกระชับมิตรแบบตรงๆซึ่งเธอก็ตอบตกลงทันทีพอมาเจอกันและได้ลองพูดคุยกันลอดเดลิกก็พบว่าโฮปนั้นถึงแม้จะเป็นสาวแก่แต่เธอก็มีเสน่ห์แถมยังเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นมากเขาคบกับเธอยังเปิดเ,เผยอยู่พักใหญ่แล้วก็เลิกกันในเวลาต่อมาเดนเนลได้ก่อเหตุและเธอก็เผลอลืมบัตรประชาชนทิ้งไว้ทําให้ตํารวจรู้ชื่อจริงของเธอซึ่งก็คือกิลเลียนโดเรพอลอเดริกได้ฟังชื่อจากข่าวของ ก็เลยเช็คดูในรีส์ปรากฏว่าชื่อของเธออยู่หมายเลข101พอดีซึ่งรดเดอริกก็เริ่มกังวลอย่างมากว่าถ้าเขาถูกลิขิตให้ดื้อดืดดื่มกับเธอเขาก็จะต้องตายเหมือนกับผู้ชายคนอื่นๆรัดเดอริกรีบกลับไปปรึกษาที่ศูนย์บัญชาการซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แนะนําว่าในตอนนี้เหลืออีก20คนที่นายจะต้องดื้อดืดดื่มด้วยแต่ในระหว่างนี้ให้นายหยุดจัดนัดกระชับมิตรและไปหาอย่างอื่นทําซะรอจนกว่าเดนเนลจะถูกจับเข้าโคกว่าแล้วรดเดอริกก็หางานอดิเรกทําแต่แล้วก็เกิดเรื่องไมม่่คาาดดฝันนเเเกิขขึ้ือ จักรยานชนรถบัสของโรงเรียนหญิงล้วนคริสเตียนพอนักเรียนหญิงได้เจอกับเขาพวกเธอก็เชื่อว่าพระเจ้าได้ส่งลอร์ดเดิกมาให้พวกเธอได้เสียพรมจันทร์สวยแล้วไงมึงในวันนี้ลอดเดิกก็โดนหญิงสาวพรมจันทร์ขย่มไส้เดือนของเขาไปทั้งหมด18คนซึ่งหมายเลขก็ได้รันมาถึง100เขาได้ขังตัวเองไว้ในบ้านไม่ยอมออกไปเจอใครเพราะกลัวว่าจะพลาดไปดือด้อๆดืด่มก,กับกิลเลียนเดเรลอดเดิกคิด,ดตจตองอยู่มุมห้องจนหลับไปและเขาก็ฝันว่าเขานั้นเอามีดสับของตัวเองทันในนั้นลอดเดริกก็ เธอุ้งตื่นขึ้นมาเฟร็ดก็โทรมาบอกว่าตอนนี้เขาแฝงตัวอยู่ที่โรงแรมที่เดซเนลเข้ามาพักแล้วแล้วตำรวจก็ซุ่มรอจับตัวเธออยู่ด้วยและในขณะที่นั่งชิ้วๆอ,อย่างสบายใจเขาก็ได้หันไปเห็นโน้ตเบอร์โทรของสาวๆรวมไปถึงกำไรข้อเท้าของมิรันดาและนั่นก็ทําให้เขาต้านหนักใจว่าเขาได้ทําอะไรลงไปบ้างไม่ว่าจะเป็นการทําให้ฟิวนาเสียใจหรือทําร้ายจิตใจผู้หญิงคนอื่นๆและเขาก็รู้สึกผิดมาลอเดริกจึงออกไปหาเดซเนลและยอมรับชะตากรรมถ้าเขาจะต้องตายนี่ก็คงเป็น ผมลิขิตที่ไม่อาจจะหลีกหนีได้ลอเดริกเดินเข้าไปขอจอยโต๊ะกับเธอพร้อมกับเตือนเธอว่าตำรวจดักรอจับเธออยู่ที่โรงแรมเดนเนลกล่าวขอบคุณลอเดริกที่เตือนเธอและทั้งสองก็ได้มีโอกาสคุยกันซึ่งเดนเนลนั้นก็ได้บอกว่าเธอเคยแต่งงานกับสามีที่ชอบทำร้ายร่างกายและสั่งให้เธอแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงในขณะที่ดื้อๆดื่มกันในตอนนั้นเธอเป็นทุกข์มากมีบาดแผลช้ำตามร่างกายทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งสามีของเธอเกิดเดินเหยียบดินสอแล้วก็ลื่นล้มหัวฟาดพื้นมัองเท่งขาที ตอนนั้นเธอสะใจมากแล้วก็ได้รู้ว่าผู้ชายที่ชอบทําร้ายผู้หญิงควรจะถูกลงโทษซึ่งนั่นก็ทําให้เธอตัดสินใจสกัดสารพิษที่จะทําให้ผู้ชายทุกคนที่นอนกับเธอนั้นอยู่ในอาการโคมา่าซึ่งรอดเดลิกก็ได้เอ่ยปากอาสาที่จะขอกินยาพิษนั้นทําเอาเดสเนลไปไม่เป็นเพราะเธอไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนอาสาจะกินยาพิษด้วยความสมัครใจและเธอก็ได้หยิบยาให้รอดเดลิกหนึ่งเม็ดหลังจากทานเสร็จทั้งสองก็ได้ไปเปิดห้องที่อีกโรงแรมแล้วเดสเนลก็ได้พ่นสีที่กําแพงว่าจุดจบเดน เนวก็ตัดสินใจว่าจะกินยาพิษด้วยเหมือนกันทั้งสองต่างป้อนยาให้กันและกันและจากนั้นก็ดื้อๆดื่มกันอย่างร่าร้อนเหมือนกับว่าวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายของพวกเขาและภาพก็ตัดไปตอนที่รอดเดลิกกับเดดเนลตื่นขึ้นมาพร้อมกับลูกชายของพวกเขาวิ่งมาหาใช่แล้วทั้งสองนั้นหลอดฟื้นขึ้นมาเมื่อยาพิษหมดฤทธิ์เช่นเดียวกับผู้ชายอีก20กว่าคนที่เธอวางยาก็ฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งและรดเดลิกกับเดดเนลก็แต่งงานกันสร้างครอบครัวและอยู่ด้วยกันอย่างมมีควาสุข และเป็นคนสุดท้ายของกันและกันต